สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับคุณธาริกาแก้วขาวและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ค่ะไปดูที่ข่าวเด่นประจำวันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานทอดผ้าป่าสมทบทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์ค่ะ ทางด้านสสจ.อุบลจัดโครงการรากฟันเทียมข้าวอร่อยสู่ภูมิภาคกับกรมการแพทย์ค่ะ และชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีมอบถังน้ำขนาด สี่พัน ลิตร เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งค่ะ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามรายละเอียดในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่า ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลมอบถังน้ำบรรเทาภัยแล้งให้กับทหารในพื้นที่ชายแดนเขาพระวิหารจำนวนกี่ถัง มี สอง ตัวเลือกคือข้อ หนึ่ง สาม ถัง ข้อ สอง สี่ ถังค่ะ ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน สอง ที่นั่งด้วยกันค่ะ เอาละค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานทอดผ้าป่าสมทบทุน พัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุน พัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นกองทุนในการช่วยเหลือเด็กก่อนวัยเรียนที่ครบที่ครอบครัวมีฐานะยากจน และด้อยโอกาสในชนบท ให้ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ รับกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์โดยพระราชทานพระราชานุญาต ให้ใช้ชื่อว่ากองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่า เพื่อหารายได้สมทบกองทุนเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้สมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชาชุในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนำไปช่วยเหลือและสนับสนุนกิจกรรมในการพัฒนาเด็กที่ครอบครัวมีฐานะยากจนและด้อยโอกาส ตลอดจนการช่วยเหลือศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และเด็กที่ประสบภัยพิบัติและภัยธรรมชาติ การทอดผ้าป่าในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน และประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีนอกจากนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบทุนอุปการะเด็กยากจนและด้อยโอกาส ให้กับพัฒนาการอำเภอเพื่อนำไปมอบให้แก่เด็กยากจนจำนวน หกสิบสอง ทุน ทุนละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการกองทุนพัฒนาเด็กส่วนกลาง
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจัดโครงการรากฟันเทียมข้าวอร่อยสู่ภูมิภาคกับกรมการแพทย์ค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายแพทย์ประพล ตั้งศรีเกียรติกุล รองอธิบดีกรมการแพทย์ เป็นประธานเปิดโครงการรากฟันเทียมข้าวอร่อยสู่ภูมิภาค กับกรมการแพทย์ ที่โรงแรมสุนีแกรนด์ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดำเนินโครงการรากฟันเทียมข้าวอร่อยสู่ภูมิภาค เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีเป้าหมายการให้บริการฝังรากฟันเทียมแก่ผู้ป่วยสูงอายุและด้อยโอกาส โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งเป้าหมายฝังรากฟันเทียมแก่ผู้สูงอายุที่ไม่มีฟัน ปีละ สองพันแปดร้อย ราย รวม แปดพันสี่ร้อย ราย ขณะนี้การดำเนินงานเข้าสู่ปีที่สอง ได้ฝังรากฟันเทียมแก่ผู้สูงอายุแล้ว หนึ่งพันสิบสอง ราย และจะดำเนินการให้ครบในทุกภูมิภาค สำหรับโครงการรากฟันเทียมข้าวอร่อยสู่ภูมิภาคในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการรากฟันเทียม และการดูแลสุขภาพช่องปากที่ถูกต้อง ภายหลังการใส่รากฟันเทียมแก่ผู้ป่วยและประชาชนที่สนใจ รวมถึงการอบรมความรู้เบื้องต้น ด้านการคัดกรองและการดูแลผู้ป่วยรากฟันเทียม ให้แก่ทันตภิบาล ตลอดจนการให้บริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชนโดยกิจกรรมประกอบด้วยกิจกรรมการกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นิทรรศการโครงการรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบ การบรรยายเรื่องรากฟันเทียม ความเป็นมาของโครงการรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติ รวมทั้งวิธีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นสำหรับทันตาภิบาล และอาสาสมัครสาธารณสุข
ทางด้านมูลนิธิรักไทยจัดการสัมมนาฟ้ามิตรสัญจร เรื่องการจัดงานแรงงานข้ามชาติก่อนเปิดประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ที่ห้องบอลรูมบี โรงแรมลายทอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ลำพูน ชวีรัตน์ รองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานจัดการสัมมนาฟ้ามิตรสัญจร เรื่องการจัดการแรงงานข้ามชาติก่อนเปิดประชาคมอาเซียน เพื่อเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐ นายจ้างและภาคและภาคประชาสังคม ตอบประเด็นการจัดการแรงงานข้ามชาติก่อนการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากรายงานจากสถานการณ์การขึ้นทะเบียนขอแรงงานข้ามชาติ ณ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยสำนักบริหารแรงงานต่างด้าว กรมจัดหางาน กระทรวงแรงงานได้ระบุตัวเลขแรงงานข้ามชาติสัญชาติพม่า กัมพูชาและลาว ที่เข้าเมืองผิดกฎหมายขึ้น ขึ้นทะเบียนและข้าม ขออภัยค่ะ และเข้ามาตาม เอ็ม โอ ยู รวมเป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านหกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสอง คน ทั้งหมดเป็นชาย หกแสนสามหมื่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน เป็นหญิง สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง คน ซึ่งมีแรงงานที่ยังไม่ได้ดำเนินการพิสูจน์สัญชาติว่าสัญชาติกว่า สองแสนหกหมื่น คน ภาครัฐได้มีมติคณะรัฐมนตรี เรื่องยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหา ผู้หลบหนีเข้าเมืองทั้งระบบ และได้ผ่อนผันแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองเป็นกรณีพิเศษ เพื่อดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้ขณะนี้มีการเปิดพิสูจน์สัญชาติ และขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้โครงการส่งเสริมการป้องกันเอดส์แรงงานข้ามชาติประเทศไทย สนับสนุนโดยโครงการกองทุนโลก ด้านเอดส์ วัณโรค และมาลาเรีย หรือที่รู้จักกันทั่วไปในนามโครงการฟ้ามิตร โครงการฟ้ามิตรภายใต้การบริหารของมูลนิธิรักไทย จึงได้จัดการสัมมนาดังกล่าวขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจตรงกันในการบริหารจัดการแรงงาน ที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้จากหน่วยงานภาครัฐเอกชน และประชาสังคม
ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลราชธานีมอบถังน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรจำนวน สี่ ถัง พร้อมน้ำดื่มสะอาด ห้าพัน ขวดให้ทหารในพื้นที่ชายแดนเขาพระวิหารเพื่อบรรเทาภัยแล้ง ที่บริเวณหน้ากองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ค่ายสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพจังหวัดอุบลราชธานี นายสุทธินันท์บุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีรับมอบถังเก็บน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตร จำนวน สี่ ถัง พร้อมอุปกรณ์ขาตั้งและน้ำดื่มแบบขวดอีก ห้าพัน ขวด จากคณะคณะครู นักเรียนชมรมลูกเสือชาวบ้านอุบลราชธานี โดยมีพันตำรวจโทอมรผ่องสมบูรณ์ รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง รับมอบเพื่อนำไปส่งให้กับกองกำลังทหาร รับผิดชอบพื้นที่ชายแดนเขาพระวิหาร ที่อยู่ที่สูงต้องมีน้ำดื่มให้เพียงพอ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์เก็บน้ำดื่ม น้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภค ในการป้องกันภัยแล้งที่กำลังเกิดขึ้นในระยะนี้ ซึ่งฤดูแล้งปีนี้คาดการณ์ว่าจะเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำ และสภาพอากาศที่ร้อนจัดขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ทหารต้องดื่มน้ำมากขึ้นอย่างไรก็ตามกำลังพลก็จำเป็นที่จะต้องมีภาชนะเก็บน้ำไว้ใช้ สำหรับโครงการดังกล่าวชมรมลูกเสือชาวบ้านอุบลราชธานีเล็งเห็นความสำคัญของทหารและกำลังพลที่คอยปกป้องประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงได้สมทบทุนการภายในชมรมจัดซื้อถังน้ำสะอาดในการให้การสนับสนุนช่วยเหลือแก้ปัญหาน้ำขาดแคลนให้แก่ทหารในพื้นที่จนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลายต่อไป
ทางด้านวัดพุทธธรรมวิปัสสนาจัดงานไถ่ชีวิตโคกระบือมหากุศล เพื่อมอบโคกระบือให้ทหารที่ประสบเหตุความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ วัดพุทธธรรมวิปัสสนาตำบลหนองหญ้าขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมากำหนดจัดงานไถ่ชีวิตโคกระบือมหากุศลจึงขอเรียนเชิญพุทธบริษัทผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นประธานอุปถัมภ์งานบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อมอบโคกระบือให้กับทหารที่ประสบเหตุความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีครั้งที่สี่ตรงกับวันพืชมงคลครอบครัวละสามตัวตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบแก่ครอบครัวทหารประสบเหตุภัย ประสบภัยให้เลี้ยงไว้กำหนดห้ามขายห้ามฆ่าเพื่อเปิดประตูบุญให้ผู้มีจิตเป็นกุศลได้ปล่อยสัตว์ใหญ่ที่มีพระคุณเช่นโคกระบือและร่วมส่งเสริมการทำเกษตรกรรมตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผู้มีจิตผู้มีจิตกุศลสามารถเดินทางไปที่วัดพุทธธรรมวิปัสสนาได้ทุกวันหรือร่วมอนุโมทนาบุญโดยฝากโอนจตุปัจจัยตามจิตศรัทธาเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาสีคิ้วเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ชื่อบัญชีวัดพุทธธรรมวิปัสสนาหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หก เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า สอง
สำนักงานหลักประกันคุณภาพแห่งชาติเขตพื้นที่ สิบ อุบลราชธานี จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการนักข่าวชาวบ้านเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำหมู่บ้าน วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องบอลรูม เอ โรงแรมลายทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานหลักประกันคุณภาพแห่งชาติเขตพื้นที่ สิบ อุบลราชธานี จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการนักข่าวชาวบ้านเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำ ศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพภาคประชาชน และพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ร่วมกับการพบปะแลกเปลี่ยนกับนักข่าวนักจัดรายการวิทยุมืออาชีพอันจะเป็นประโยชน์ในการติดต่อประสานงานและเครือข่ายที่ดีในอนาคต สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รัฐบาลตั้งเป้าหมายที่จะสร้างและพัฒนาเครือข่ายบุคคลให้กระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยฝึกอบรมให้ความรู้ความเข้าใจทางด้านการเมืองการปกครองของไทย การเขียนข่าว การถ่ายภาพ เพื่อการประชาสัมพันธ์ กลยุทธ์จัดรายการวิทยุให้น่าสนใจ ศิลปะการทำงานกับชาวบ้าน ตลอดจนช่องทางการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดให้กับนักข่าวชาวบ้านแต่ละจังหวัดในการรายงานความคืบหน้าการเกิดโรคระบาดในพื้นที่ การเจ็บป่วยที่ไม่ธรรมดาเป็นต้น โดยมอบหมายให้สำนักงานหลักประกันคุณภาพแห่งชาติเขตพื้นที่ สิบ อุบลราชธานีดำเนินการจัดฝึกอบรมนักข่าวชาวบ้านในพื้นที่ เก้า จังหวัดประกอบด้วยอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ยโสธร ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ มุกดาหาร และจังหวัดนครพนม จังหวัดละ หก คน รวม ห้าสิบสี่ คน
เทศบาลนครอุบลราชธานีดำเนินงานนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้พิการตามโครงการเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคมแก่ผู้พิการและทุพพลภาพ ตามที่เทศบาลนครอุบลราชธานีจะดำเนินเบิกจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐโดยโครงการส่งเสริมสวัสดิการทางสังคมให้แก่ผู้พิการและทุพพลภาพงวดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนเงินรายละ ห้าร้อย บาทในวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ อาคารตลาดสดเทศบาล สาม ตลาดใหญ่นั้นจึงขอให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการเฉพาะผู้ยื่นความประสงค์ขอรับเงินสดด้วยตนเองหรือรับเงินสดโดยบุคคลที่ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์มารับเงินตามลำดับที่ยื่นเรื่องบัตรสีเหลืองดังนี้วันที่ สิบ เมษายน ลำดับที่ หนึ่งถึงห้าร้อย มารับเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและลำดับที่ ห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง มารับในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยต้องเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้สำเนาสมุดประจำตัวผู้พิการหรือสำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการสำเนาทะเบียนบ้านของผู้พิการพร้อมลงชื่อรับรองหนึ่งชุด สอง กรณีมอบอำนาจต้องมีใบมอบฉันทะสำเนาสมุดประจำตัวผู้พิการหรือสำเนาบัตรประจำตัวผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจสำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจพร้อมลงชื่อรับรองหนึ่งชุด สาม บัตรรับรองการลงทะเบียนที่แสดงหมายเลขลำดับการยื่นเรื่องบัตรสีเหลืองจึงขอให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการมารับในวันและเวลาดังกล่าว
เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารจัดกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติปลูกฝังความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และเตรียมความพร้อมก่อนปฏิบัติหน้าที่ในการรับใช้ประชาชนที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายณรงค์ศักดิ์โกศลวัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารนำข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารร่วมกิจกรรมพิเศษเข้าแถวเคารพธงชาติบริเวณด้านหน้าเสาธงภายในเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีโดยรูปแบบของกิจกรรมเหมือนกันกับนักเรียนคือการเข้าแถวเคารพธงชาติและสวดมนต์ไหว้พระจากนั้นเป็นการพบปะพูดคุยระหว่างผู้บริหารกับข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารกิจกรรมดังกล่าวเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารถือเป็นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งเดียวและแห่งแรกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่มีการจัดกิจกรรมในลักษณะนี้ สำหรับกิจกรรมพิเศษการเข้าแถวเคารพธงชาติเป็นแนวคิดของนายณรงค์ศักดิ์โกศลวัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของข้าราชการพนักงาน และเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารก่อนปฏิบัติหน้าที่ให้บริการประชาชนโดยมีการซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงานและมีกิจกรรมการพบปะพูดคุยของคณะผู้บริหารที่หน้าเสาธงทุกวันจันทร์ซึ่งเป็นวันเริ่มต้นของการทำงานโดยคาดหวังว่ากิจกรรมดังกล่าวจะช่วยให้ข้าราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารมีการพัฒนาทักษะและมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมีความพร้อมที่จะให้บริการประชาชนในเขตเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหารเป็นอย่างดีที่สำคัญเป็นการปลูกฝังให้ทุกคนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งกิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติถือเป็นหน้าที่ที่ควรกระทำอย่างต่อเนื่องทุกวัยไม่ใช่เพียงแค่สำหรับเด็กนักเรียนเท่านั้น
สภาวะภัยแล้งค่ะก็ได้ส่งผลกระทบต่อลำมูลน้อยที่เป็นลำน้ำสาขาจากแม่น้ำมูลซึ่งใช้ผลิตน้ำประปาสู่ประชาชนในเขตตัวเมืองอุบลราชธานีค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานียังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะพื้นที่ลำน้ำมูลน้อยจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นลำน้ำสาขามาจากแม่น้ำมูลเริ่มเกิดสภาพแห้งขอดขณะสำนักสำนักงานประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีต้องออกประกาศเตือนประชาชนในเขตตัวจังหวัดให้พยายามใช้น้ำอย่างประหยัดเพราะน้ำดิบจากลำมูลน้อยซึ่งสูบขึ้นมาผลิตเป็นน้ำประปาออกแจกจ่ายแก่ประชาชนเจอสถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรงกว่าทุกๆปีโดยตามจริงสภาพลำมูลน้อยนี้จะไม่แห้งขอดมากถึงขนาดนี้แต่ในปีนี้สามารถมองเห็นด้วยสายตาพบพื้นทรายสีขาวใต้ท้องลำน้ำมูลน้อยเต็มไปด้วยเต็มไปทั่วบริเวณดังนั้นจากทางสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจังหวัดอุบลราชธานีจึงเริ่มขาดน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาแจกจ่ายแก่ประชาชนจำนวนหลายแสนคนในเขตตัวจังหวัดอุบลราชธานีบ้างแล้วจากสถานการณ์ดังกล่าวคาดว่าในระยะต่อไปนี้สถานการณ์ยังรุนแรงทางสำนักงานประปาจำเป็นต้องจัดระบบเวลาในการจ่ายน้ำเป็นช่วงๆและขอย้ำเตือนให้ประชาชนพยายามใช้น้ำประปาอย่างประหยัดและเท่าที่จำเป็น ข้าวแกงปักใต้ชุมชนวัดพระธาตุหนองบัว จำหน่ายข้าวแกงราคาถูกรสชาติอร่อยค่ะ ในภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างฝืดเคืองผู้ประกอบการร้านข้าวแกงต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าวัตถุดิบในการประกอบอาหารขึ้นราคาส่งผลให้ราคาอาหารต้องขึ้นตามไปด้วยถึงแม้ว่าราคาวัตถุดิบจะสูงขึ้นแต่ผู้ประกอบการยังคงจำหน่ายในราคาที่ถูกเนื่องจากว่าต้องการให้ลูกค้าที่มีรายได้น้อยได้บริโภคอาหารที่ราคาถูกด้านเจ้าของร้านแม่นิดดาข้าวแกงปักใต้ได้กล่าวว่าตนได้เปิดร้านข้าวแกงที่บริเวณริมถนนธรรมวิถีใกล้กับวัดพระธาตุหนองบัวซึ่งลูกค้าขาประจำจะติดใจในรสชาติของอาหารและความสะอาดส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงานหรือคนที่สัญจรไปมาแวะเวียนมาซื้อข้าวแกงที่ร้านเป็นประจำสำหรับอาหารที่ตนจำหน่ายจะเป็นอาหารใต้อาทิคั่วกลิ้งหมูหวานแกงไตปลา เมนูที่ลูกค้านิยมมากที่สุดรวมไปถึงห่อหมกไก่ ขนมจีนน้ำยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแกงไตปลา แกงเขียวหวาน โดยที่ร้านจะเน้นการทำความสะอาด เน้นทำอาหารที่สะอาด เน้นที่ความสดของอาหาร ในส่วนของราคาข้าวแกงจะมีราคาถูก เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ บาทไปจนถึง สามสิบห้า บาท แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง เจ้าของร้านกล่าวในตอนท้ายว่าการที่ร้านข้าวแกงของตนอยู่ได้ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ สาเหตุส่วนหนึ่งก็เพราะตน เพราะตนจะทำอาหารเหมือนที่ตนเองรับประทาน เน้นที่ความสะอาดตั้งแต่การทำ ทำความสะอาดผักที่ซื้อมาประกอบอาหาร และรสชาติอาหารที่อร่อยอีกด้วย
ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยบาท มาต่อกันที่ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส จังหวัด วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ สถาบันภาษาและการศึกษานานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดโครงการอบรมภาษาต่างประเทศ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และทักษะภาษาต่างประเทศในด้านการฟัง การพูด การอ่านและการเขียนภาษาอังกฤษ ภาษาเวียดนาม ภาษาลาว ภาษาเขมร ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ณ อาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สนใจสอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ สถาบันภาษาและการศึกษานานาชาติ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ สาม สอง สอง ศูนย์ และ สาม สอง สอง หนึ่ง เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญชมการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครอุบลราชธานีคัพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งมีการจัดการแข่งขันจำนวน สอง ชนิดกีฬาได้แก่ กีฬาบาสเกตบอลชายและกีฬาฟุตซอลชาย ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามกีฬาบาส ฟุตซอล ทุ่งศรีเมือง ขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมชมและเชียร์การแข่งขันกีฬาได้ตามวันและเวลาข้างต้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานี โทร ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ถึง สี่ ต่อ หนึ่งสองเก้า หรืออาจารย์เสรีทองเลิศ โทร ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด แปด เก้า สี่ หก วัดมหาวนารามขอเชิญประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมพิธีสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดมหาวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับกิจกรรมสำคัญภายในงานประกอบด้วย พิธีอัญเชิญน้ำสงพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พิธีสรงน้ำปิดทองพระเจ้าใหญ่อินแปลง เทศมหาชาติ ขบวนแห่พระเวสสันดรจากวัดหลวงมายังวัดมหาวนาราม พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี และการทำบุญบำเพ็ญกุศล ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ มีความต้องการใช้โลหิตในการรักษาผู้ป่วยอุบัติเหตุ และผู้ป่วยฉุกเฉินเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการสำรองโลหิตไว้สำหรับให้การช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีต่างๆ จึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคโลหิตได้ที่ กลุ่มงานเวชศาสตร์บริการโลหิตชั้นสอง อาคารหม่อมเจียงคำ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ทุกวันในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ เก้า เจ็ด สาม ต่อ หนึ่งห้าแปดหก
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะที่ถามไปว่าชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดอุบลมอบถังน้ำบรรเทาภัยแล้งให้กับทหารในพื้นที่ชายแดนเขาพระวิหารจำนวนกี่ถังสำหรับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองค่ะจำนวนสี่ถังค่ะวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะติดต่อรับของรางวัลนั่นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้สองที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ะท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดา และก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี ค่ะ ติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม
ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อาร์ ที วี อาร์ ที วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วค่ะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ